วันนี้เวลา 8:08 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าวาสุกรี พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมปศุสัตว์และข้าราชการกรมปศุสัตว์เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโคจำนวน1คู่สำหรับทรงปล่อยชีวิตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยข้าราชการกรมประมงเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน 9 ชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาชะโอนและปลาเทพารวม 590,000 ตัวเพื่อทรงปล่อยเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 8:31 น.เสด็จออกณสนามหญ้าหน้าพระตำหนักใหม่วังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนกเขาชวา 71 ตัวเพื่อทรงปล่อยเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงออกรับแจกันดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้เชิญแจกันดอกไม้และของขวัญไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระปรีชาสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านอักษรศาสตร์และดนตรีไทย ทรงนำมาใช้ในการอนุรักษ์ ส่งเสริม และอุปถัมภ์ด้านศิลปะวัฒนธรรมของประเทศ จากพระราชกรณียกิจในด้านศิลปะวัฒนธรรมนี้ จึงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาว่า เอกอัคราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย และวิสิตศิลปิน นอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการทางด้านการศึกษา การพัฒนาสังคม และสุขภาพอนามัย ทรงมีโครงการในพระราชดำริส่วนพระองค์หลายโครงการ ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาการขาดแคลนสารอาหารของเด็กในถิ่นทุรกันดารและพัฒนามาสู่การให้ความสำคัญทางด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วันนี้เวลา 15:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สำนักพระราชวัง สนามเสือป่า ทรงเป็นประธานในงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา พุทธศักราช 2568 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ร่วมกับโรงเรียนจิตรลดา และสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และเครือข่ายของสถาบัน จัดงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด คณะผู้จัดงานได้อาราธนาพระธรรมกถึกจากวัดต่างๆ ที่มีภูมิรู้ ภูมิธรรม และมีความสามารถด้านการเทศน์มาแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกทั้ง 13 กัน ให้ครบถ้วนภายใน 1 วัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเพื่อให้ได้อานิสงส์สูงสุด และเพื่อเชิดชูบูชารักษาประเพณีการเทศมหาชาติให้คงอยู่สืบไป ทั้งนี้การเทศมหาชาติเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและน้อมรำลึกถึงมหาบารมีในพระมหาชาติ ซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะประสูติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับพระธรรมเทศนามหาชาติที่ทรงสดับในครั้งนี้คือกันที่ 8 กันทกุมาร มีพระครูวินัยธรกิติศักดิ์โคตมะสิทโสสศรียวน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนา กล่าวถึงพระเวสสันดรทรงให้ทานโอรสและธิดาแก่เฒ่าชูชก อานิสงส์จะได้ไปบังเกิดในสวรรค์ 6 ชั้น ในสมัยพระศรีอริยเมตไตรมาอุบัติ ก็จะได้พบศาสนาของพระองค์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ อธิการบดีและคณะผู้จัด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา อ่านกลอนถวายพระพร ผู้แทนนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา อ่านกลอนถวายพระพรชัยมงคลเป็นภาษาต่างๆ รวม 6 ภาษา นักเรียน นักศึกษา คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรสถาบัน ร่วมขับร้องเพลงเทพของไทย และร่วมถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามาโดยตลอด